เฮ้ยไม่ชัดไม่ให้เล่นนะครับตีออกนะครับตีออกอย่างเดียวนะครับ
ทำไมพี่ใจร้ายจังวะ
แอบไม่เล่นอ่อนแอว่ะ
เบาๆดิเดี๋ยวเขาได้ยิน
แล้วคนนี้ผมเอาใจมาไว้ที่ผมเลยครับแต่ถ้ากินพี่อร่อยกว่าน้องนิ่ม
ทำไมเสียงมันน่ารักจังเลย
เอ้าบอกอยู่ให้แข่งกันจีบ
ไอหมาเก
เอาละฮะยกหนึ่งมาแล้วฮะ
ไม่ได้สักที
กากไงกากไง
ทุกคนคะเสื้อช่อง Umim Channel กับเสื้อช่อง JarnTeam พร้อมเปิดขายแล้วนะคะทุกคนนี่
เท่เฟี้ยว
เดี๋ยว
ยืน
ให้ดูทุกคนนี่นะคะ
ใส่ไปข้างนอกคนบอกจะสวย
ของพี่ทีมจะเป็นสีม่วงนะคะของอิ๋วจะเป็นสีชมพูนะคะทุกคนบอกเลยว่าสวยมากๆนี่
เลยมองไม่เห็นไหนโชว์ใหม่ดิ
นี่
ครับ
ก็ดึงผมแรงด้วย
Umim Channel มีตัว G นะแล้วก็มีลายการ์ตูน
นี่นะทุกคน
ข้างหน้าก็โอ้สวยมาก
ทุกคนคะเสื้อใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคนคือเรานะคะสั่งทำมา250ตัว
ใช่
ก็ของพี่ทีม250ตัวอิ๋ม250ตัว
ใช่ตัวละ490 บาทนะทุกคนนะครับนี่เลยใครสนใจนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคนนะถ้าเข้าไปถามราคาแล้วก็จำนวนไซส์ที่แอดมินได้เลยนะทุกคนนะคะส่งถูกมากนะครับจำกัดนะทุกคนนะ
ใกล้หมดแล้วด้วย
ใช่
ไปเดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อเลยค่ะนี่มาแล้ว สวัสดีค่ะ เอา
ที่ได้ยินว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสุดสวย
เล่นได้ไหมคะ
เล่นได้ค่ะเล่นได้คนไหนอ่ะคิมเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแล้วอีกคนนึงอ่ะ
เล่นพี่ก็ได้นะครับ
เอาเต็มที่เต็มที่อีกคนนึงชื่ออะไรคะดากอนคินเหรอสวัสดีครับสุดหล่อ
พี่อายุเท่าไหร่คะ
อย่าถามเรื่องอายุได้ไหม
น้องผู้หญิงหัวม่วงนี่อายุประมาณ20ครับส่วนพี่อายุ21
20บวกใช่ไหม
น้อง
พี่อายุ19
20ครับ
อยู่19จะ20
ส่วนพี่21ครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวโลนี้
เฮ้ยไม่ชัดไม่ให้เล่นนะครับตีออกนะครับตีออกอย่างเดียวนะครับ
ทำไมพี่ใจร้ายจังวะ
เออทำไมใจร้ายจังเลยอ่ะเทพซุดเนี่ย
ครับใจดีซะเลย
อุ้ย
ได้สองมาตรฐานนะแต่มันเป็นความ
20
ขอชัดๆได้ไหมครับพูดไปครับน้องชายเองพูดไม่ค่อยชัด
ชื่ออะไรเราอ่ะชื่ออะไร
มันเน็ตไม่ดีหรือเปล่า
จะให้ผมพูดชัดๆเนี่ยก็เกรงใจคนนอนด้วย
ทำไมต้องเกรงใจอ่ะก็เราเล่นเกมอ่ะ
แอบไม่
แอบไม่เล่นโหอะไรเนี่ยแอบไม่เล่นก็มาอ่อนแอว่ะ
เบาๆดิเดี๋ยวเขาได้ยิน
จะบิง
จะบิงก็มาอ่ะกดเริ่มเลยเทพซุด
น้องทำไมไม่กด
เออทำไมน้อง
หนูไปแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
หนูเล่นไม่เก่ง
โอ้โหดูแรงเราด้วยเธอดูแรงเรา
โหแรงหัวม่วงเลยครับหัวม่วงแรงกากมาก
เฮ้ยอย่างนี้1-1กันเปล่าเราอะฮะ
ไปเลยเฮ้ย
เอา
อ้าวเขาไม่เล่นกันแล้ว
ว้ายว้ายอะไรอ่ะอุตส่าห์ได้หญิงอ่ะสวัสดีค่ะเปิดไมค์ได้ไหม เฮ้ย สาว
เพื่อไหนพูดครับเนี่ย น้องชายคนไหนเนี่ย
คนที่เต้นอะ
คนที่เต้นเหรอ
ใช่ครับ
แอบไม่เล่นเหรอลูกแอบไม่เล่นเหรอ
หนู19แล้ว
เอ้ยเธอแอบไม่เล่นเหรอ
ไม่ได้แอบไม่เล่น
อ่ะทำไมเธอพูดเบาจังเลยอ่ะ
อ๋อครับไม่ขอโทษครับ
เออ
เธอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงชื่ออะไรคะ
ชื่อนุ่มนิ่มค่ะ
นุ่มนิ่ม
สวัสดีครับแสดงคุยได้ไหมครับ
ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกกรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะอ้าวเฮียไปจริงด้วยสวัสดีครับท่าหมีแล้วมีท่าหมาปะครับ
นี่เลยนี่เลยเขาหนีไปเลยพี่ นี่ผู้ชายคนนี้เลย
สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับโทนหรือทอน
ตูน
อุ้ยอย่าพูดแรงอายเขา
สวัสดีครับ
เอาดีๆเอาเสียงดีๆเอาเสียงดีๆเอาเสียงดีๆ
เอาเสียงดี
ๆโอ้ยไม่ใช่สวัสดีครับ
เสียงมันก็หล่อนี่หว่าป้าไปแม่
เออ
คุณนิ่มเอานกไปให้ผมได้ไหมครับ
ได้ครับ
แล้วคุณนิ่มเอาใจมาไว้ที่ผมได้ไหมครับแล้วคุณนิ่มเอาใจมาไว้ที่ผมได้ไหมครับ
สเปคเลย
สเต็กเลยอ่ะ
มีใครถามว่าสภาพนะมึงจะได้ยินเสียงแค่ส้มอ่ะ
ไม่จริงเหรอ
จริง
ทุกคนก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะคะ เรามาดูของอัปเดตจากทางฟรีฟายกันก่อนเลยนะคะ ของตัวนี้นะคะ ทุกคนนี่เลยไอ้เต้าหมีนั่นเองนะคะ ทุกคนรองเท้าหมีบอกเลยว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีต้องรีบๆกันนะคะ ทุกคนเพราะว่ากิจกรรมนี้นะคะ มีตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาถึงวันที่ 13 ธันวานะคะ ทุกคนต้องรีบๆไปเติมกันนะคะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้หัวหรือว่าในส่วนของรองเท้านะคะ ทุกคนนี่อิ่มก็ยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่านี่ 20 เปิดไปเลยฟึบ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 นี่ไม่ใช่ เดี๋ยวนะทุกคนมันสามารถแลกได้ใช่ป่ะมันสามารถสะสมโทเค็นเพื่อแลกได้นะคะ ทุกคนตอนนี้อิ่มมีแล้ว 30 นะทุกคนเดี๋ยวต้องซื้อเพิ่มละ เอา 10 ก่อนฟึบ เอ้ยได้แล้วไม่ต้องแลกทุกคนนี่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปดูก่อนว่าเราจะแลกอะไรดี อันนี้ก็สวยนะแลกไปเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รองเท้าแบบเต้าหมีน่ารักน่ารักนะคะ ทุกคนก็ไปเติมสะสมแลกโทเค็นได้นะคะ ทุกคนอย่าลืมนะวันที่ 4 ถึงวันที่ 13 ธันวาคมนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าชุดแฟชั่นหมีนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าชุดนี้นะคะ จะเคยเอาเข้ามาขายแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าอิ่มเชื่อว่าหลายๆ คนนี่ยังไม่มีนะต้องรีบจัดเลยนะคะ ทุกคนก่อนที่จะไม่มีอีกแล้วนะอ่ะโอเคค่ะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยละกันค่ะ เฮ้ยน้องนิ่มพูดหน่อยน้องนิ่มเป็นกำลังใจให้หนุ่มๆหน่อย
พี่ได้ยินเสียงของนิ่มพี่ก็มีกำลังใจในการยิงหัวเราเอาง่าย
ดีใจจังเด็กซัพพอร์ต
เขาบอกว่าทับบอร์ดถ้าติดแล้วเป็นไก่นั่นแหละแบบโดนยิงลงไปก็ตายครับ
อ้าวชิบหายแล้ว
เออถ้าโดนบอดยิงนี่คือไก่เลยนะ
ยิ่งกว่าไก่อีกนะมันเป็นนอกไก่นะถ้าโดนบอดยิงแตกอ่ะ
โอ้ออกเกมแล้วออกเกมแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
น่องไก่อร่อยดี
เอ้ย
เออแต่ถ้ากินพี่อร่อยกว่าน้องนิ่ม
โอ้ย
แมวอ่ะเดี๋ยวอาหารเป็นพิษ
ถ้ากินพี่อร่อยกว่าน้องนิ่มแล้วคุณนิ่มเอาใจมาไว้ที่ผมได้ไหมครับ อุ้ยกินมีโนโต้เลย
เฮ้ย คิมิเดโตะเลย
หนังมันจะเหนียวเหนียวหน่อยนะ
โอ้
เฮ้ยอย่าแย่งปืนพี่เดี๋ยวโอ้โหเทพสุด
แก่ มีที่หนึ่งอ่ะพี่
โอ้โหบอกเขาแก่พี่ผมเสียใจว่ะเขาบอกผมแก่อะ
ว้ายโดนด่าแกว้ายเราเพิ่งจะอายุ19เอง
พี่เก่ไม่แก่นะน้องน่ารัก เอานึกว่าอายุ30มาตลอดขอโทษขอโทษ
ตบปาก
ทำไมเสียงเขาน่ารักจังเลย
ไอ้หมาแก่ไปจีบสาวทำไม
เอ้าบอกอยู่ให้แข่งกันจีบแข่งกันจีบดิสองคนเนี้ย
ไอหมาเกไอหมาเก
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ อุ้ย
เอาละฮะยกหนึ่งมาแล้วฮะ
ผมด่าเพื่อนผมด่าเพื่อนพี่ฟังผมด่าเพื่อนพี่ฟัง
ผมสะดุ้งนะ
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
พี่ได้ยินเสียง น้องอิ่มไม่ต้องถึงมือน้องหรอกแต่พี่จะไปรัดคิวน้อง
เออล้ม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 เชี่ยโอ้โหเป็นตี้เลยข้างบนอะ เฮ้ยเฮ้ย นี่
เอ้ยทำไมบอทมันเยอะจังวะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอ้าใครรัดผมเอ้า
บอกล่องลาดยังยิงไม่โดนสักเม็ดเลยพี่ยิงเข้าหัวแล้ว
เออว่ะ อย่านะอย่านะ
โอ้ยบอทยิงมาจากไหนวะ
เฮ้ย
เจ็บจังวะ
ล้ม
อุ้ยมีคนรัดด้วยอะไม่ไหวเลยยิงเข้าหัวไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้รัด
พี่อะไรครับน้องน้องอยู่พูดดีๆครับน้อง
เอ้ยน้องไม่ได้รัดพี่โหอะไรเนี่ย
เอาอีกแล้ว ยิงถึงมือไหมไม่ได้สักที
กากไงกากไงกากไง
โอ้ทำไมพี่ชอบด่าผมด้วย
เออยิงบอทครับโอ้โหโคตรเก่งนะครับ4 คิว
โอ้ยิงคนสนั่นเมืองครับจะพูดแบบนั้นน้องอิ่มพี่ยิงคนครับน้องไม่ใช่น้องนะน้องยิงบอทพี่ยิงคนครับน้อง
เอ้ย โอ้โห
แล้วน้องนิ่มก็ไม่พูดเลยตั้งแต่บรรดาพี่ว่าหมาแก่น้องนิ่มก็หาย
น้องนิ่มเขายิงบอทอยู่
น้องนิ่มเขายิงคนครับคุณน้องอิ่มอย่าพูดแบบนั้นนะครับ
เอาละคะ
ไม่มีใครเลยหนูหาใครไม่เจอเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
มาหาพี่ก็ได้นะพี่อยู่ในแจกอยู่ในใจหนู
ศพเกลื่อนเต็มเลยนิ่ม
อุ้ยค่ะ
เฮ้ยข้างหลังเต็มเลย
บอกข้างหลังเต็มข้างหน้าคือ
เฮ้ยคน
อุ้ยอุ้ยบอทยิงทะลุโคโน่อะ
ถ้าโดนบอทยิงนี่คือไก่เลยนะ
ยิ่งกว่าไก่อีกนะมันเป็นนอกไก่นะถ้าโดนบอทยิงแตกอะ เดี๋ยวไอ้หนุ่มน้อย
เฮ้ยอ่อนแอว่ะโอ้โห
ไอ้น้องมาชุบพี่หน่อยน้อง
โหพี่บอยอ่อนแอว่ะ
เสียใจแบบลืมว่าโคโน่มันยิงไม่ทะลุถ้าเปิดโคโน่แล้วมันยิงติดโคโน่ตัวเองนะโอ้โหไอ้นี่มันเต้นใส่ผมด้วยไอ้เด็กเหี้ย
พี่หมาแก่มียาเปล่า
อุ้ย
อ๋ออะไรนะ
พี่มียาเปล่าพี่คนหล่อ
พี่ <laughs> ทำไมมาเรียกคนละแบบเลยวะ
ไม่เหมือนเดิมวะ อืม
เอ็งด่าพี่หมาแก่วะพี่มันไม่แก่เลยนะ
เมื่อกี้ พี่บอกผมว่าอะไรนะโดนบอทยิงตายนะอะไรนะโคตรไก่โคตรไก่โคตรไก่อะไรนะ
เมื่อกี้แค่ดาวครับเมื่อกี้ดาวครับยังไม่ตายครับอย่าว่าไปทั่วครับผมเตะให้
ถ้าผมไม่ช่วยเมื่อกี้ก็ตายอ่ะ
ตายครับน้องยังมีคนอื่น
เฮ้ย
รอ
ทำไมมันเหลือแค่เจ็ด
เฮ้ยแต่เมื่อกี้
ก็พี่แบกไงพี่มันเบรกไงหนูก็ทนเลย
ไม่ใช่บอท ถ้าบอทมันจะยิงไม่ดาว
ใช่มันไม่ใช่บอทไงเมื่อกี้มันเป็นคนยิงพี่นะ
เอ้ยใครยิงต่อยกับผมอ่ะ
เฮ้ยให้มึงเอาไปเลยเหรอ
เอ้ยเอาพี่ยิงเหรอผมไม่รู้ผมไม่รู้โทษทีโทษที
โอ้โหว่ะตอเหล่นะมึงอะยกสองหัวไอ้ลิกสองแฉก
ลีส่งแฉกก็มา
ผมเป็นมุมมัวใช่ปะ
เลี้ยงไว้ไม่ได้หรอกแว้งกัดเจ้านายตายหาหมด
ไม่ใช่ตัวเหี้ยแล้วไม่ใช่ตัวเหี้ยแล้ว
อุ้ย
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 อุ้ยไม่ใช่ตัวไอ้เหี้ยเราได้ยินไหมเมื่อกี้น้องผู้หญิงเขาบอกว่า
คอยดูผมออกเกมคอยดูผมออกเกมแน่
หยอกหยอกหยอก
เรามายืนนิ่งๆบนหินนี่ดิเดี๋ยวมันจะวิ่งมาหาเราเองบอทอะ
ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าเรายืนด้วยกันสี่คนน่ะ คนสุดท้ายใครโดนบอทยิงอ่ะ ต้องยอมรับว่าเป็นคนกาก
แอคดิพี่แอค เต้นเต้นเต้นดิเต้นเต้นเต้น
โอเคปะ
ใครโดนบอทยิงคนแรกเป็นคนกากเอาแค่นั้นนะเอายืนเลย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้อ
ตามโคโน่รอแล้ว
เอ้ยตั้งโคโดรอด้วย
โคโน่ก็ทะลุโคโน่ก็ทะลุบอทมันยิงทะลุทุกอย่างเลย
จริงเหรอ
ใช่เมื่อกี้ผมกางโคโน่เห็นไหมผมดาวอยู่ข้างบนน่ะ
อดแอร์เองก็เปล่ากากเองก็เปล่าพี่บอย
มันยิงกันทะลุบ้านมันบั๊กจริงๆไม่ปรับเดี๋ยวผมจะไปบอกอาโตะเพื่อนรักผม มาหาป้า
เอานะเต้นเต้นอะไรได้หมดแต่อย่าเคลื่อนที่อย่าอะไรหมดนะ
เราวิ่ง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 กันมาเรา
เออเราต้องไปตรงนู้นแต่ห้ามยิงบอทนะแต่ถ้าเกิดบอทยิงใครก่อนอ่ะต้องยอมรับว่าตัวเองกากโอเคเปล่า โอเค
ผมยอมไก่อ่ะเพราะปกติก็ไก่อยู่แล้ว
อุ้ย
เอ้ย
ดูตัวเองก็ดีแล้วพอดีพี่เป็นเทพน้องสี่กุมารหารกล้าหารกล้าสี่กุมาร
กิน
สมัยไหนวะเนี่ย
ออกอยู่อะพี่
รู้เลยว่ามีเท่าไหร่
เออ
โอ้โหกูไม่น่าร้องเลยเรียกกูแก่หมด
มายืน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 
เรียงเรียงดิเรียงดิ
ยืนเรียงเรียงเรียง
เฮ้ยเรียงดิอย่าซ้อนดิ
เรียง เรียงทางไหนอะหันหน้าไปทางไหนอะ
โอ้ยโอ้กูโดนแล้วกูโดนคนแรกกูโดนแล้ว
เอ้า พี่โดนยิง
เฮ้ยยืนอยู่เฉยๆดิเฮ้ยบอย
ไม่มันไม่ใช่บอทมันเป็นคนอันนี้มันเป็นคนมันเล่น VS ด้วย ไอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวมันจะยิงใคร
ใช่คนนะเปล่า
ยืนดิ ดูไอ้นี่มันยิงอ่ะไอ้นี่มันจะเตะกันเนี่ยไอ้นี่ไก่สุดเห็นไหมน่ะบอกแล้ว
เห็นไหมเฮ้ยแต่บอยโดนยิงนะ
<laughs> ผมหนีมาได้ไงผมวิ่งมันออกมาไงผมไปดูลาดราวผมจะมาเรียงไงผมไม่ได้โดน
โอ้บอยไม่ยอมรับว่ะ
ผมไปยืนผิดที่ไงเมื่อกี้
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจบคลิปเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าอยากให้อิ๋มทำคลิปเล่นกับคนดูอีกนะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะทุกคนป่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ